ข้อคิดจากตัวเลข แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย ตัวเลขอะไรเนาะ สวัสดีค่ะ
โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
จะดีแค่ไหน หากมีธนาคารสักแห่งหนึ่ง โอนเงินเข้าบัญชีของเรา เป็นจำนวนเงิน แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท ให้เราทุกๆวันเลยนะคะ โดยมีข้อแม้ว่า หากใช้เงินไม่หมดภายในวันนั้น จะไม่สามารถยกยอดที่เหลือไปใช้ต่อในวันรุ่งขึ้น หรือพรุ่งนี้ได้นะคะ หากเป็นเพื่อนๆ จะทำอย่างไรกันล่ะคะ แน่นอนนะคะเพื่อนๆคงต้องใช้เงินจำนวนนั้นให้หมด เพื่อไม่ให้เป็นการเสียโอกาสใช่ไหมคะ คงสงสัยกันแล้วใช่ไหม ว่าจะมีธนาคารที่ไหนกันเนาะ โอนเงินตั้งหลายหมื่นให้เราทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน ลองนึกดูสิ ที่จริงแล้วธนาคารที่ว่านี้ไม่ได้จ่ายเป็นตัวเงินหรอกนะคะ แต่เขาจ่ายเป็นเวลาแทนค่ะ เราทุกคนมีธนาคารประจำตัวของเรานะคะ เราเรียกธนาคารนี้ว่าเวลาค่ะ ในทุกๆวันนั้นมันจะเข้าบัญชีให้เรา แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย วินาที และทุกคืนมันจะถูกล้างบัญชีถือว่าขาดทุนนะคะ ตามจำนวนที่เราพลาดโอกาสที่จะลงทุนในสิ่งดีๆค่ะ มันไม่สะสมยอดคงเหลือ ไม่ให้เบิกเกินบัญชีในแต่ละวันนะคะจะเปิดบัญชีใหม่ให้เราทุกค่ำคืน และลบยอดคงเหลือของทั้งวันออกไปหมดเลยนะคะ ถ้าเราเสียโอกาสที่ใช้ประโยชน์ในระหว่างวันนั้น ผลขาดทุนจะเป็นของเราไม่สามารถถอยหลังกลับไปได้ ไม่มีการขอถอนของวันพรุ่งนี้มาใช้ได้นะคะ เราต้องมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันด้วยยอดเวลาฝากของวันนี้ ด้วยการลงทุนจากเวลาฝากเหล่านี้เพื่อให้ผลตอบแทนสูงที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเพื่อสุขภาพ เพื่อความสุข และความสำเร็จค่ะ นาฬิกากำลังเดินอยู่ตลอดเวลานะคะ จงทำวันนี้ให้ดีที่สุด เท่าที่เราสามารถทำได้ค่ะ จะรู้ถึงคุณค่าของเวลาหนึ่งปี ให้ไปถามนักเรียนที่สอบตกต้องซ้ำชั้นนะคะ จะรู้ถึงคุณค่าของเวลาหนึ่งเดือนให้ไปถามคุณแม่ที่คลอดลูกก่อนกำหนดค่ะ จะรู้ถึงคุณค่าของเวลาหนึ่งสัปดาห์ ให้ไปถามนักเขียนหนังสือพิมพ์รายสัปดาห์ จะรู้ถึงคุณค่าของเวลาหนึ่งชั่วโมง ให้ไปถามคนรักที่กำลังรอคอยตามนัดหมาย จะรู้ถึงคุณค่าของเวลาหนึ่งนาที ให้ไปถามคนที่เพิ่งพลาดขบวนรถไฟ จะรู้ถึงคุณค่าของเวลาเสี้ยววินาที ให้ไปถามคนที่เพิ่งรอดหวุดหวิดจากอุบัติเหตุค่ะ ทำทุกช่วงเวลาที่เรามีให้มีคุณค่านะคะ และมันจะมีคุณค่ามากขึ้นไปอีก ถ้าเราใช้มันร่วมกับคนพิเศษบางคน จำไว้เสมอนะคะว่า เวลาไม่คอยใครแม้สักคนเดียวค่ะ เมื่อวานเป็นอดีต พรุ่งนี้ยังยากที่จะอธิบาย แล้ววันนี้เป็นของขวัญที่ล้ำค่าของทุกคนที่ยังคงหายใจอยู่นะคะ กลับมามองตัวเอง และถามตัวเองว่า เรา เราทำดีที่สุด หรือยัง เรา เรายังคุ้มค่ากับเวลา แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย วินาทีนี้ หรือยัง สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast